กาฟิลมากินข้าว อร่อยไหมกาฟิล ไม่ยอม มันให้ลูบหัวเป็นบางครั้งบางคราวเท่านั้นนะ ไอ้กาฟิลเนี่ย มันมาอ้อนล้อผู้สาวน้อย ผู้สาวส่ำน้อย มันมาเลี้ยงต้อยไว้ มาเลี้ยงต้อยผู้สาว ตัดเหล็กมา อุ้ยความยาวพอดีเลยเนาะป๊าป๊าเนาะ ความยาวไอ้นั้นมันอะ เอาแล้วกางเกงทำงานตัวนั้นป๊าป๊าไม่เอาไปด้วยเหรอ เอาไว้นี่ไง
เปลี่ยนเอามาเอาซักเปลี่ยน
ฮะ เปียกหรือ
เอาไว้เปลี่ยน
อ๋อ
เปลี่ยน
มันจะไปเปียกจังไดยังวะ หาก็รีดแล้ว <laughs> นั่นละสีแต่น้อยหูมันอันนั้นหมดไม่ได้ยิน <laughs> ต้นปีคาต้นนี้กำลังถอด กำลังมีฝัก ไม่ตัดแล้วต้นเนี้ย ปล่อยให้มันมีฝักให้ป๊าป๊าเจี๊ยะ
ไว้ปิดไอ้น้ำมันรถปิด วาล์วน้ำมันรถเลย ถ้าทิ้งไว้น้ำมันจะมา ไหลในช่วงคาบู